สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มาอวดริบบิ้นชาลี สีเขียว สวย สวยๆแบบนี้ดูแลยังไง ไม่ให้เขาเน่า แล้วก็ให้ออกกอแน่นๆ ใบแน่นๆแบบนี้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้จัดใส่กระถางแล้วก็ห้อย ดูนะคะ หน้าใบเขาจะสีเขียว ใต้ใบก็จะออกสีม่วง ยิ่งอยู่ในแดดเต็มๆนี่ยิ่งงามนะคะเพื่อนๆค่ะ วิธีดูแลริบบิ้นชาลีสีเขียว เป็นไม้อวบน้ำ เป็นไม้อวบน้ำที่มีลำต้นที่เปราะหักง่าย พอเรารู้อย่างนี้วิธีการดูแลก็ระมัดระวังเวลาเราให้น้ำเขานะคะ ก็ใช้สเปรย์ฝอย ละอองฝอยฉีด ริบบิ้นชาลีเขียว อยากให้กอเขาออกกอพุ่มแน่นๆ ใบแน่นๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆคะ ต้องอยู่ในแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อข้อลำต้นของเขา ก็จะสั้น ใบก็จะแน่น ถ้าอยู่ในแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ถ้าถ้าอยู่เราวางกระถางเขาไว้อยู่ในที่ร่มรำไรเนาะ ข้อเขาก็จะห่าง เขาจะออกใบตามข้อ แล้วจะออกยอดใหม่ลำต้นใหม่ตามข้อใบของเขา รากรากเหมือนกันนะคะ รากก็ออกตามข้อใบ ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ผมยาวก็มาละไอ้ต้นไม้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ รากแล้วก็ลำต้นต้นใหม่ก็จะออกตามซอกใบ ยิ่งข้อใบสั้น ยอดใหม่ต้นใหม่ของเขา ก็ยิ่งออกเยอะตามข้อใบ เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ถ้าเจอปัญหาเรื่องเขาเน่าตาย อาจจะอาจจะนะคะเพื่อนๆคะเท่าที่รุ่นนี้เลี้ยงมาเนาะ รดน้ำที่เป็นแบบว่า ความดันเขาสูง ความแรงดันน้ำสูงแรง ฉีดปะทะเขาโดยตรง ลำต้นเขาหัก โดยที่เราไม่รู้ว่าหัก แล้วเขาก็จะค่อยๆแห้งตาย แล้วก็รดน้ำบ่อยก็เป็นปัญหานะคะ รดน้ำทุกวันก็เป็นปัญหา พอเขา ขึ้นหนาๆแบบนี้ค่ะ ความการระเหยของน้ำก็ น้อยลง พอความชุ่มชื้นเขาเยอะเกินไปเขาก็เน่า วิธีการก็คือว่า สามวันรดน้ำทีหนึ่งเป็นแบบฉีดละอองฝอย ช่วยได้ค่ะ แก้แก้ปัญหาโดยการป้องกันปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหานะคะเพื่อนๆค่ะ เราเอาประสบการณ์เนาะเอาประสบการณ์ที่เลี้ยงริบบิ้นชาลีมา มาเล่าให้กันฟัง เขาก็จะงามอยู่อย่างนี้ ถ้าปลูกเป็นแบบห้อยแบบแขวน เราก็ให้ เพื่อต้องการให้ต้นเขาห้อยย้อยลงมานะคะเขาย้อยลงได้มากนะคะแต่อย่าทำให้ ให้ลำต้นเขาหัก แน่นเลยค่ะ ริบบิ้นชาลีต้องกอแน่นๆแบบนี้ถึงจะสวย ถ้ากอถ้าข้อห่างใบห่างจะไม่ค่อยสวย หรือแล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆคะถ้าอยากได้ข้อห่าง เครือเขาห่างลำต้นเขาห่างกัน ก็วางไว้ในที่ร่มรำไร ข้อเขาก็จะห่างยืดยาวออกไป แต่ถ้าอยากให้แน่นๆแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะปลูกเป็นกระถางทรงกลมใหญ่ๆแล้ววาง วางแบบวางโชว์ให้เขาเป็นแบบทรงพุ่มสวยๆก็ต้องแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะแขวนก็ต้องบริเวณที่เราแขวนก็ต้องรับแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาอยู่ได้ทั้งร่มลำไรแต่พออยู่ร่มลำไรปุ๊บข้อก็จะห่าง ใบก็จะห่างแต่ถ้าแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ ใบหนาตึ๊บแบบนี้เลย ทรงพุ่มสวยทรงกลมสวยจะให้ย้อยก็ย้อยสวยเพราะเขาหนา ออกมาหนาเลยนะคะ วัสดุที่ใช้ปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ เป็นวัสดุที่โปร่งระบายน้ำได้ดีรุ่นนี้เลือกใช้ดินก้ามปู ที่มีขายตามตลาดต้นไม้นะคะ ดินก้ามปูอย่างเดียวก็ได้ค่ะหรือเพื่อนๆจะผสมกากมะพร้าวสับ ก็ได้นะคะ ระบายน้ำได้ดีคุณสมบัติของดิน แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึง หรือ ผสมปุ๋ยละลายช้า เข้าไป ปุ๋ยละลายช้านี่อยู่ได้ ในหนึ่งครั้งที่เราให้นะคะ อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ ก็จดไว้เลย จดไว้ว่าเราให้ วันที่เท่านี้เดือนนี้ครั้งต่อไปจะให้ วันไหน เรื่องรายละเอียดตรงนี้ก็สำคัญต่อต้นไม้นะคะแต่ว่าเราก็สังเกตต้นไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ พอจะให้ครั้งถัดไป หลังจากครบสี่เดือนหรือสามเดือนแล้วเนาะอยู่ที่ปริมาณนะคะเพื่อนๆคะ อยู่ที่ปริมาณและขนาดของกระถางต้นไม้ เราก็ คือไม่มีกฎตายตัว เราเลี้ยงเขาเราสังเกตเอาค่ะเพื่อนๆคะ ก็ให้ให้แบบ แหวกพุ่มเขาออกมา แล้วก็หยอดทีละเม็ดสองเม็ด รอบๆรอบๆรอบๆให้ไม่เยอะอธิบายไม่ถูก รดน้ำก็ใช้วิธีสเปรย์ละอองฝอย งามค่ะต้นไม้งาม ถ้าเป็นดินที่แน่นพอเรารดน้ำไปดินไม่มีความโปร่งนะคะ ดินก็จะแน่นแน่นแน่น ยิ่งรดน้ำดินยิ่งแน่นยิ่งแข็ง ต้นไม้เราก็จะตายเพราะว่าเขาเป็นระบบรากฝอยที่รากเล็กๆแล้ว วัสดุปลูกที่ ที่ใช้สำหรับ ตัวแขวน อันนี้ก็สำคัญนะคะเพื่อนๆคะเพราะว่าพอเขาพุ่มใหญ่น้ำหนักเขาเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกวัสดุปลูกที่หนักก็จะยิ่งหนักกันไปใหญ่ที่แขวนก็ต้องรองรับความ ความแข็งแรงรองรับน้ำหนักของกระถางต้นไม้เราด้วย สำคัญเลยค่ะเพราะว่ารุ่นนี้ลืมคิดข้อนี้บางทีแขวนเอาไว้กระถางต้นไม้มันหนัก กิ่งไม้หักเลยก็มีค่ะ เสียดายมากบางทีเรารายละเอียดเรื่องพวกนี้บางทีเราก็ลืมคิดนะคะ มีประสบการณ์ก็ มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆค่ะ การให้น้ำให้ปุ๋ย ทุกอย่างสำคัญพอๆกัน สำหรับคลิปนี้มีสิ่งดีๆมีประโยชน์เรื่องการดูแลริบบิ้นชาลีสีเขียว ให้สวยงามให้ออกทรงพุ่มห้อยระยะสวยใบแน่น มาฝากเพื่อนๆขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ